ไปดูกันที่ทิศทางของราคาข้าวกันบ้างนะคะ ราคาข้าวยังคงพุ่งไม่หยุดจริงๆนะคะ ล่าสุดค่ะ ราคาข้าวทำจุดสูงสุดใหม่พุ่งสูงสุดในรอบ สิบห้า ปีค่ะ ราคาข้าวพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ สิบห้า ปีนะคะ โดยได้รับแรงหนุนจากความวิตกกังวลค่ะว่า อุปสงค์ข้าวที่เพิ่มขึ้นและผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญนะคะ จะทำให้อุปทานข้าวตึงตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยข้าวเป็นอาหารหลักสำหรับประชากรหลายพันล้านรายในทวีปเอเชียและก็แอฟริกานะคะ ทั้งนี้สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยระบุนะคะ ว่าราคาข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของไทย ซึ่งเป็นมาตรวัดของราคาข้าวเอเชียตอนนี้พุ่งขึ้นอีกแล้วค่ะ ขึ้นมาอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ หกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะคะ ในช่วงวันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เมื่อเทียบกันกับสัปดาห์ก่อนหน้าค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ก็คือแพงที่สุดในรอบ สิบห้า ปีนั่นเองนะคะ ในขณะที่สำนักข่าวบลูมเบิร์กออกมารายงานค่ะว่าราคาข้าวพุ่งสูงสู่ระดับตั้งแต่ในช่วงสิงหาคมที่ผ่านมา สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ ผ่านมาแล้วเดือนแล้วเดือนเล่าราคาข้าวก็ไม่ลดลง แล้วยังมีท่าทีที่จะแพงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาข้าวที่พุ่งสูงในระดับสูงสุดในรอบ สิบห้า ปีในครั้งนี้เนี่ย ถือว่าสวนทางกับอาหารหลักชนิดอื่นๆนะคะ อย่างเช่นข้าวสาลีแล้วก็ข้าวโพดนะคะ ที่ราคายังไม่สูงค่ะ โดยข้าวขาวไทยนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นในปีนี้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในขณะที่ข้าวสาลีนะคะ สัญญาซื้อขายล่วงหน้าในชิคาโกกลับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าสวนทางกันมากๆนะคะ และยังมีแนวโน้มที่ข้าวสาลีจะลดลงเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปีด้วย ส่วนข้าวโพดเองนะคะ ลดลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ